สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นไงกันบ้างคะ วันนี้คุณครูพาใครมาเอ่ย พี่เคลลี่นะคะ รู้จักพี่เคลลี่ไหม พี่เคลลี่บอกว่าตื่นนอนแล้วเก็บที่นอนพับผ้าห่ม แล้วก็ไปอาบน้ำนะจ๊ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ ตื่นเช้ามา ก่อนจะรู้จักที่นอนเราเก็บที่หลับที่นอนของเราหรือเปล่าคะ นี่เป็นหน้าที่ของเราเนาะ เด็กๆฝึกเอาไว้นะคะ ช่วยคุณแม่คุณพ่อนะคะ แบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ โดยการดูแลเกี่ยวกับเรื่องของตัวเองนะคะ ทานข้าวเองอาบน้ำเอง อาจจะไม่ต้องถึงขนาดซักผ้ารีดผ้าเองนะคะ เพราะว่าเรายังเล็กอยู่นะคะ แต่บางคนก็สามารถที่จะทำกับข้าวได้แล้ว ใช่ไหม บางคนเจียวไข่ได้ใช่ไหม บางคนก็ทอดไข่ดาวได้แล้วเนาะ โอเค วันนี้คุณครูกับพี่เคลลี่นะคะ จะพาเด็กๆไปรู้จักคำในมาตราแม่กนนะคะ ซึ่งอยู่ในหนังสือภาษาพาทีบทที่2นะคะ เรื่องใจหายนะคะ พี่เคลลี่บอกว่าไง พี่เคลลี่บอกว่าให้น้องๆเนี่ยลองมาเล่นเกมหาตัวสะกดที่ไม่ได้เป็นตัวสะกดของมาตราแม่กนกันนะคะ เด็กพร้อมแล้วหรือยัง ไปเลยค่ะ พี่เคลลี่มีพยัญชนะมาให้เด็กๆนะคะ หลายตัวเลย เด็กๆลองตัดตัวพยัญชนะที่ไม่ใช่มาตราแม่กนสิคะ แม่กนกอโอนอกล ก็ต้องเป็นคำที่ออกเสียงเหมือนมีนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะ เด็กๆลองดูสิคะพยัญชนะตัวไหนที่ไม่ได้อยู่ในมาตราแม่กนบ้าง ไปช่วยพี่เคลลี่หากันดีกว่า หายไปแล้ว หายไปกี่ตัวรู้ไหม มีตัวไหนที่หายไปนะ งองู งองูนี่เป็นพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดในมาตราแม่กงนะคะ มีอะไรที่หายไปอีก ยอยักษ์ ยอยักษ์แม่ เกย วอแหวน วอแหวนแม่ เกิล และที่อยู่ตรงนี้ มอม้าแม่ กลม เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะเหลืออยู่ทั้งหมดกี่ตัวลองนับสิ 1 2 3 4 5 6 ตัว มีตัวอะไรบ้าง ตัวนี้ ลอลิง นอเนน นอหนู รอเรือ ลอจุลา ยอหญิง มีทั้งหมดกี่ตัวคะ 6 ตัว นี้เด็กๆลองไปอ่านคำที่มีตัวสะกดตรงมาตรานะคะ ก็คือใช้นอหนูเป็นตัวสะกด คำนี้อ่านว่าอะไรคะ ช้อน เก่งมากค่ะ คำนี้อ่านว่า ลาน เก่งมากค่ะ คำนี้อ่านว่า คนจน คำนี้อ่านว่า หุนหัน คำนี้อ่านว่า บ้านเรือน คำนี้อ่านว่า เพื่อนเล่น เช่นกัน บั่นทอน ต่อไปเราไปดูคำที่มีตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตรานะคะ ไม่ตรงมาตราก็คือเรามองไม่เห็นนอหนูอะแต่เราอ่านเหมือนมีนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะยกตัวอย่างคำว่า คออูนอ คูณนะคะ ใช้นอเนนเป็นตัวสะกด แต่ออกเสียงเหมือนมีนอหนูเป็นตัวสะกด หออารอ หาร รอเรือนะคะ เป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตรา แต่อยู่ในมาตราแม่กน คอวออายอ ควานนะ ถ้าคอวออายอ อีกตัวหนึ่งยอยักษ์ก็จะออกเสียงว่า ควานนะต่อไปวออาลอ วาน ผลบุญ บุคคล ผจญภัย พนาดร พนาดรนี่เด็กๆรู้ไหมคะ แปลว่าอะไร พนาดรเนี่ย ใน Wordy Guru เนี่ยเขาบอกว่าพนาดรก็คือคำไวยพจน์นะคะคำที่มันใช้คำที่เหมือนกันมีความหมายเหมือนกันนะคะ มีหลายคำเลย เช่นสกุณี สกุณีก็แปลว่านกนะคะพนาดรเนี่ยก็จะแปลว่าป่านะคะ ก็ไม่ได้มีคำว่าป่าคำเดียว พนาดรก็ใช้ได้ ไพรสนก็ใช้ได้ แปลความหมายเดียวกันก็คือ แปลว่า ป่าเป็นคำไวยพจน์นะคะ ต่อไปเด็กๆเราไปฝึกอ่านประโยคนะคะ เจ้าของช้างมาประชุมที่ลานวัด เราทำบ่อทรายให้เพื่อนเล่น เด็กๆและลูกช้างเล่นฟุตบอลที่ริมตลิ่ง โอเค วันนี้คุณครูกับพี่เคลลี่ก็มาพบกับเด็กๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เด็กๆต้องไปฝึกอ่าน อันนี้กลับหัวนะคะครูใช้กล้องหน้าก็เลยกลับหัวนะคะ จะอยู่ในบทที่2นะคะ บทที่2เนี่ยจะอยู่ในหน้า 29นะคะ หน้า 29เนี่ยก็จะมีคำที่ให้นักเรียนฝึกอ่านนะคะ เด็กๆก็ไปฝึกอ่านในหน้า 29 นะคะ ส่วนในหน้า 28 เนี่ยจะเป็นสระเอียกับสระเอีย เอ อี ยอ เป็นเอีย เอ อี ยอ อะ เป็นเอีย ค่ะเด็กๆลองไปฝึกสะกดคำดูนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ